เป็นไงพี่ พูดถึงเรื่องประเด็นโควิดหน่อย ตอนนี้จะกลับไปจัดมวยเพื่อปลุกกระแสภูธรบ้างไหม
ครับ
โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานี
จริงๆจริงๆอยากจัดอยู่นะแต่ว่าพอเจอโควิดเข้าไปมันทุกอย่างมันทำงานไม่ได้เลย
อืม
บวกทั้งกับ เราเน้นมวยต้นกล้าที่ขึ้นมาจะเป็นมวย ในเมืองกรุงอะนะหลังจาก2 ปีที่โควิดทำร้ายร่างกายเรา
อืม
มันทำให้มวยใหม่ๆเนี่ยไม่มีที่ซ้อมไม่มีที่ต่อยมันก็ไม่มีมวยใหม่ๆขึ้นมามันก็จัดยากอยู่เพราะเด็กไม่ได้ต่อยกัน2 ปีผมเชื่อว่ามวย2 ปีเนี่ยมวยรุ่นที่จะทำขึ้นมาเนี่ยหายไปเยอะ
แต่พูดถึงแล้วเนี่ย การที่พี่ภูไปเอามวยอุบลมาอยู่ที่ค่ายอะ อย่างเดียวไม่ได้ สิ่งที่ต้องทำควบคู่คือต้องไปจัดมวยด้วย
ไม่ได้ ใช่ใช่
เพื่อพัฒนาตรงนั้น แล้วใครเป็นดาวรุ่งมาถึงจะไอ้น้องมาอยู่
มาดึง
ว.อุรชาไหม
เขาก็บางคนก็เสนอตัวมานะมีมาเหมือนกันล่า
มันต้องเป็นลักษณะนั้นใช่ไหม
ครับล่าสุดก็มี มวยใหม่ๆมาจาก
สุรินทร์
สุรินทร์ชื่อเพชรสายชน
อืม อืม
เป็นหลานของมนต์สวรรค์ลูกของตันเป็นแชมป์ช่องเจ็ด เนี่ยเป็นสายเลือดมวยสายเลือดดีอยู่สายเลือดมวย
แต่สิ่งที่ ขาดหายมากสุดคือการไปจัดมวยภูธรเพื่อให้เด็กๆได้
ใช่อัน นี้คือเซ็งมากเลยอยากคือเราชอบบรรยากาศภูธร
ชกกัน ใช่ไหมพี่
มัน
มันไม่มีจริตจัก้านมันเป็นผ้าขาว
มันไม่ มันใช่แล้วก็ กลิ่นน้ำมันมวยมันได้กลิ่นเยอะดีนะปูเสื่อนวดน้ำมันอะไรพวกนี้มันเป็นอะไรที่
มันเป็นความสุข
ใช่มันเป็นความ
แล้วก็เชื่อว่านักมวยที่เป็นมวยเอกที่กรุงเทพเนี่ยก็มาจากตรงนั้นแหละ
ใช่มาทุกคนต้องผ่านตรงนั้นมาก่อน
ถึงทีนี้ถ้าเราไม่ไปทำตรงนั้น มันก็ไม่มีตรงนี้
ใช่ คือส่วนหนึ่ง ก็เป็นประตูสำคัญที่ทำให้เด็ก เข้ามาในเวทีเมืองกรุงอะนะอย่างด่วน99ก็ต่อย ศึกที่พี่เคยจัดอยู่
ที่อุบลเหรอจริงเหรอ
ไม่ใช่ที่อุบลที่สุพรรณ
ที่ไหนต่างจังหวัดเอาสุพรรณ
ตอนนี้ก็เป็นมวยรุ่นเล็กเบอร์ต้นๆละประเทศไทยอะครับผม
ก็หลายหลายพื้นที่ก็คงต้องรอน้ำเลี้ยงจากตรงนี้
ใช่อย่างพวกยอดเพชรเอกยอดเพชรโทอย่างเงี้ยนะน็อตใหม่สักวันโตขึ้นมาก็ต้องเป็นมวย
ใช่ไหม
เขาเรียกยอดไอแอดอะ
พูดถึงแล้วเนี่ยการทำงานของพี่นี่สองอารมณ์เลยนะอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยการแข่งขันมันสูง
มาก
ทำไปสู้กับนักมวยค่ายใหญ่ๆนี่คือทำเพื่อการแข่งขัน
ใช่
แต่กลับกลายเป็นว่าพอไปต่างวัดเนี่ยบริบทมันต่างอันนั้นทำเพื่อหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณมันมีความสุขมันไม่ได้ว่า
อืม ใช่ใช่
ชนะหรือแพ้ไม่รู้แต่มันมีความสุขตั้งแต่ไปเห็น
ใช่ ก็ อย่างที่บอกครับบรรยากาศด้วยแล้วก็ได้สร้างมวยใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็มีความสุขนะครับผม
ก็หลังจากเนี้ยถ้าโควิดรอบ5ไม่มาซะก่อน
อ่า ก็ว่าจะไป ศรีสะเกษมีคิดอยู่
จริงเหรอแต่ว่าพี่ต้องรีบนะเพราะว่าสายพันธุ์มิวเนี่ยมันไม่แสดงอาการแล้วมันกำลังมาแล้วนี่คื
มีอยู่มีคิด เสียวนะเสียวมาก
อเวฟ
ใหญ่
ลูกที่5
หนัก ถ้าเจออีกก็ อาจจะต้องทำอย่างอื่นนะเนอะบางค่าย